ولا لا ازعل هيا.
สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มกองทัพอากาศอิสราเอลระเบิดทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินราบพนาศูนย์และกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นใหญ่ของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน และขู่อีกแล้ว ผู้บัญชาการ IRGC ขู่อิสราเอลจะตอบโต้อิสราเอลด้วยการนองเลือดสาหนัก ตอบโต้ที่อิสราเอลปลิดชีพเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ IRGC ดับเพิ่มอีกหนึ่งคน และสหรัฐอเมริกาเปิดฉากโจมตีใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Houthi ในเยเมน หลังจากที่ปล่อยให้เหิมเกริมอย่างหนักมาหลายเดือน เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสฮิซบอลเลาะห์และพันธมิตร และข่าวสารการสู้รบของสหรัฐและ Houthi ด้วยนะครับ โดยเหตุการณ์แรก
ولا لا ازعل هيا.
เป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง โดยฉากการสู้รบนี้นะครับเป็นฉากการสู้รบที่กองทัพอิสราเอลนั้นได้ใช้เครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีตำแหน่งตึกสูงที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาในเมืองเดียอันบาลานะครับของฉนวนกาซาเมื่อตอนเย็นนะครับมีการถ่ายภาพวิดีโอของชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานะครับที่แสดงเห็นว่าพวกเขากำลังนั่งอยู่บนดาดฟ้าที่แห่งหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายก็มีระเบิดตุ้มออกมานะครับจนทำให้ผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงนี้ต้องวิ่งหนีอย่างเร่งด่วนเลยนะครับพี่น้องแต่ตื่นตกใจเป็นอย่างหนักนะครับงานนี้ก็คาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่อยู่บริเวณตึกที่ถูกโจมตีด้วยกองทัพอากาศอิสราเอลนั้นดับสยองแน่นอน หลังจากที่กองทัพอากาศอิสราเอลหาข้อมูลข่าวกรองนะครับว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่ตรงไหน และก็นำมาสู่การโจมตีที่รวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดนะครับจากเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลที่ชอบใช้ระเบิดเจแดมถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาใส่ไม่ยั้งอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับพี่น้อง ส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชพาละหรือยมบาลต่อไปในนรกจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองนะครับที่อยู่ดีไม่ว่าดีไปบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาแบบนั้น และยังมีการจับพวกเขาไปเป็นตัวประกันอีกนะครับ งานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ใช้อาวุธหนักที่มีนะครับถล่มโจมตีใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างหนักอย่างต่อเนื่องอยู่เรื่อยมานะครับส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลหรือพาลอดในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่าไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับรายการต่อมานะเป็นการที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์เพื่อนรักฮามาสอย่างต่อเนื่องซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งอย่างต่อเนื่องนะครับในตำแหน่งที่เป็นฐานทหารของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในทางตอนใต้ ของประเทศเลบานอนนะครับจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีอีกแล้วเกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกไปพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับคาดว่างานนี้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากแน่นอนนะครับโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลนั้นได้โจมตีคลังอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในเมืองวาดีจีลูทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนนะครับเมื่อคืนนี้รวมถึงสถานที่อีก2แห่งของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในเมืองอันจิตตามที่กองทัพอิสราเอลระบุไว้และกองทัพอิสราเอลระบุว่าอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ใช้ในเมืองเบตยารอนและซูฮิดินนั้นและโครงสร้างพื้นฐานของฮิซบอลเลาะห์ถูกโจมตีด้วยน้ำมือของกองทัพอิสราเอลซัดตึมซัดตึมอย่างต่อเนื่องเช่นกันส่งผลให้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ที่ประจำการอยู่ในตึกเหล่านั้นเสียหายยับเยินดับเกลื่อนดับสยองคาตึกแน่นอนนะครับพี่น้องขนาดตึกแข็งๆยังแหลกละเอียดแหลกเหลวขนาดนั้นแล้วชิ้นเนื้อกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์คงหาร่างไม่เจอกันเลยทีเดียวแต่กระจายไปทุกทิศทุกทางแน่นอนนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองฮิซบอลเลาะห์เองนะครับที่อยู่ดีว่าดีมาช่วยกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายที่ฮามาสนั้นมาบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกและชาวไทยอย่างโหดร้ายป่าเถื่อนในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมาแบบนั้นแล้วฮิซบอลเลาะห์ยังมาช่วยฮามาสอีกก็ไม่รู้ว่าจะสรรหาคำไหนมาพูดครับแต่ในเมื่อฮิซบอลเลาะห์ลงเรือดาวด้วยกันกับฮามาสแล้วก็ต้องรับผลกรรมที่ตามสนองฮิซบอลเลาะห์เองจากการโจมตีอย่างหนักของกองทัพอิสราเอลแบบนี้นะครับซัดตึมซัดตึมแบบนี้ส่งกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์จำนวนมากไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือโยบาลต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮิซบอลเลาะห์เองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ ล่าสุดนะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามหรือกองกำลังคุดนะครับหรือ IRGC พลตรีฮุสเซนซาลามีนะครับกล่าวว่าอิหร่านและ IRGC จะตอบโต้ด้วยการนองเลือดจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลใกล้กับเมืองอาเลปโปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรียในเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตคือเจ้าที่อาวุโสของ IRGC หรือที่ปรึกษานะครับของ IRGC ที่ชื่อซาอิด อาบายานะครับถูกปลิดชีพด้วยมือของกองทัพอากาศอิสราเอลในเมืองอาเลปโปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับพี่น้องงานนี้กลุ่ม IRGC ก็ออกมาลั่นว่าจะตอบโต้ด้วยการนองเลือดว่าอย่างนั้นเลยนะครับพี่น้องแต่ไม่รู้ว่าจะตอบโต้ได้แค่ไหนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้น IRGC และอิหร่านก็เพิ่งเสียประธานาธิบดีของอิหร่านไปนะครับพี่น้องจากการที่เฮลิคอปเตอร์ตกเองในหุบเขาใกล้กับชายแดนอาเซอร์ไบจานนะครับมางานนี้พอถูกโจมตีจากกองทัพอิสราเอลอีกก็ออกมาขู่อิสราเอลอีกแล้วจากการที่อิสราเอลให้เหตุผลว่าที่ต้องปิดชีพนายซาอิดไอบานั้นเพราะว่านายซาอิดไอบาคนนี้ เป็นผู้ที่หาอาวุธขนอาวุธไปให้กลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนเพื่อโจมตีใส่อิสราเอลครับงานนี้ก็ถูกกองทัพอิสราเอลหมายหัวนะครับจากการที่นำเครื่องบินรบเทศครับโจมตีใส่พื้นที่เมืองอาเลปโปบริเวณที่อยู่ของนายซาอิดไอบาคนนี้จนทำให้เสียชีวิตคาที่ไปในที่สุดดับสยองขาดฐานที่มั่นต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองเขาเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพสหรัฐอเมริกานะครับโดยกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้เปิดฉากโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนนะครับในเมืองซาน่าเมืองหลวงของเยเมนหลังจากที่ปล่อยให้กลุ่มกบฏ Houthi เหิมเกริมโจมตีเรือในทะเลแดงได้หลายครั้งนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาก็ทนไม่ไหวแล้วนะครับจึงได้จัดการกลุ่มกบฏ Houthi สักทีนะครับหลังจากที่ช่วงหลังไม่ค่อยโจมตี Houthi เท่าไหร่นะครับแต่งานนี้กองทัพสหรัฐอเมริกาก็เริ่มเปิดฉากโจมตีแล้วโดยการส่งเครื่องบินรบเทพยิงอาวุธหนักนะครับถล่มโจมตีในตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏ Houthi จนทำให้เกิดกลุ่มควันฟุ้งสีดำกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณเลยนะครับพี่น้องแต่เสียดายที่มีแต่ภาพนิ่งนะครับไม่มีภาพเคลื่อนไหวแต่คาดว่างานนี้ทำให้กลุ่มกบฏ Houthi ที่ประจำการอยู่ในฐานที่มั่นดังกล่าวนั้นถูกกำจัดด้วยน้ำมือของอาวุธหนักของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรแน่นอนนะครับพี่น้องจากการที่เหิมเกริมมาหลายครั้งชอบไปโจมตีเรือสินค้าหรือเรืออื่นๆนะครับที่อยู่ในทะเลแดงสุดท้ายมางานนี้ก็ถูกสหรัฐอเมริกาหมายหัวไว้และนำมาสู่การโจมตีที่แม่นยำและทำให้ควันฟุ้งกระจายไปในที่สุดนะครับดับสยองในฐานที่มั่นของพวกเขาต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Houthi เองเพราะว่าไม้ทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ